ครับพิกุลทองดั้มซิ่งครับวันนี้ก็มาปั่นดินที่ บ้านดอนไม้งามครับ ก็แต่เช้ามาก็ เพิ่งจะลงปั่นช่วงบ่ายนะครับตอนเช้าก็ไถติดคราดครับ คนปั่นดินก็คือ น้องปลาดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ ไถลงคราดเสร็จแล้วนะครับสิบเอ็ดไร่นะก็มาต่ออีกสิบสองไร่ครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เย็นๆนะครับ วันนี้ เมฆฝนก็ ครึ้มๆน่าจะตกถึงตอนเย็นครับไม่รู้จะ ทำทันหรือเปล่าครับเหลืออีกสิบสองไร่ครับ เมื่อเช้า ไถติดคราดนะครับสิบเอ็ดไร่ครับ ถ้าไม่เจอฝนก็น่าจะเสร็จนะครับยี่สิบสองไร่ครับ ราคาปั่นก็สองร้อยห้าสิบครับ ทั้ง ไถก็สองร้อยห้าสิบปั่นก็สองร้อยห้าสิบครับราคานี้ก็พออยู่ได้ครับถึงจะน้ำมัน สามสิบเอ็ดบาทนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันก็ปรับขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ถ้า ให้ราคาต่ำกว่านี้คงไม่ไหวนะครับค่าน้ำมันแพง ก็คงจะ ไม่ค่อยเหลือครับ อันนี้ก็ยังพอเหลืออยู่มั่งครับ ตอนนี้ก็ ปั่นแข่งกับฝนนะครับฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับเมฆมืดมาแล้วครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ